สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการสายรุ้งมีเดียนะครับ วันนี้นะครับในช่วงพากินนะครับ พวกเราสองคนจะพาไปที่ไหนนะครับน้องสายรุ้ง
มาที่ร้านไอติมผัดค่ะที่เมืองทองค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาที่ร้านไอติมผัดเมืองทองนั่นเองครับ น้องสายรุ้งน้องสายรุ้งครับเมื่อกี้น้องสายรุ้งได้ยินแว่วๆไหมครับที่คล้ายๆกับเสียงเคาะกระมัง
ได้ยินค่ะ
อ่ะน้องสายรุ้งอย่าสงสัยนะครับ ว่านั่นคือเสียงเคาะกระมังนั่นไม่ใช่เสียงเคาะกระมังนะครับ นั่นคือเขากำลังผัดไอติมอยู่ อ้าวแต่พวกเรายังไม่รู้เลยว่าผัดไอติมยังไงนะครับ งั้นก่อนที่เราจะไปดูการวิธีทำไอติมผัดเนี่ย เราว่าเราไปพบกับเจ้าของร้านกันก่อนดีไหมครับ
ดีค่ะ
งั้นไปกันเลยดีกว่าครับ ครับและตอนนี้นะครับน้องอยู่กับน้องสายรุ้งนะครับ ก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านไอติมผัดเมืองทองนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอเรียกว่าคุณน้าแล้วกันนะครับ คุณน้าช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทราบหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อภัทรพรนามสกุลแก้วประดิษฐ์นะคะ เรียกว่านาสุก็ได้ค่ะ
อ๋อครับน้าสู่ครับ แล้วร้านไอติมผัดเนี่ยเปิดประมาณกี่วันแล้วเหรอครับ
เปิดมาเปิดเมื่อวันที่สิบของเดือนนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วนอกจากที่จะมีไอติมผัดแล้วเออรายการเมนูเด็ดเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอครับ
อ๋อที่นี่เหรอคะก็จะมีพวกอาหารจานด่วนนะคะเป็นพวกข้าวผัดซีฟู้ดพวกยำแล้วก็เป็นของที่ทานเล่นก็จะมีพวกนักเก็ตแล้วก็พวกเฟรนช์ฟรายพวกนี้ค่ะแล้วก็ของเราก็จะเพิ่ม
อืม
น้ำแข็งใสไหม ด้วยนะคะของสาขานี้ค่ะ
ครับแล้วน้ำแข็งสายไหมเนี่ย เห็นเมื่อกี้นายกได้อ่านที่ข้างข้างหน้า มันเป็นสโลแกนเหรอครับที่ว่าละลายในปากแต่ไม่ละลายในแก้วครับ
ค่ะใช่ค่ะละลายในปากไม่ละลายในแก้วหมายความว่าเวลาเราเราทำเนี่ยเราสามารถที่จะพากลับบ้านได้เพราะว่าประมาณสักประมาณยี่สิบกว่านาทีมันถึงจะละลายค่ะ
อืม โอ้ก็ถือว่านานนะครับ
ค่ะมันก็นานค่ะ
ครับแล้วไอติมผัดเนี่ยส่วนมากที่ขายดีคือรสอะไรเหรอครับ
ที่ขายดีตอนนี้นะคะก็จะมีรสโยเกิร์ตวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อ ครับแล้วไอ เอ่อน้ำแข็งสายไหมเนี่ย มีประมาณกี่รสได้เหรอครับ
น้ำแข็งสายไหมจริงๆแล้วมันมีหลายรสมากแต่ตอนนี้ที่ที่ร้านที่มีอยู่นะคะแล้วก็ขายดีก็จะมีรสโยเกิร์ตรสวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วราคานี่มีเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ล่ะครับ
ตอนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของร้านนะคะถ้าเกิดว่าไปไอติมผัดเนี่ยเราจะเริ่มอยู่ที่สามสิบเก้าบาทนะคะเริ่มต้นน้ำแข็งสายไหมตอนนี้อยู่ที่ถ้วยละสามสิบบาทค่ะ
อ๋อ แต่ราคาปกติล่ะครับ คือเท่าไหร่
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสาขาสาขาหนึ่งที่นาคาเขาจะขายอยู่ที่ถ้วยละของไอติมผัดนะคะอยู่ที่ห้าสิบบาท แต่ของเรานี่คืออยากให้ลูกค้าแถวนี้ค่ะเขาได้ชิมราคามันก็เลยลดลงนิดนึงค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ แล้วราคาปกติของน้ำแข็งสายไหมล่ะครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ปรับราคาคิดว่าจะขายสามสิบไปก่อนนะคะ
อ๋อครับ คุณน้าช่วยแนะนำอาหารที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้ด้วยครับ
ค่ะอันแรกนะคะก็คือจะเป็นข้าวผัดกุ้งนะคะแล้วก็ยำยำซีฟู้ดยำวุ้นเส้นซีฟู้ดนะคะที่ลูกค้าสั่งประจำแล้วก็เป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะคะแล้วก็จะเป็นคุกฝุ่นเป็นขนมปังคุกฝุ่นเป็นเฟรนช์ฟราย นักเก็ตแล้วก็จะเป็น ทอดมันกุ้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นไอติมผัดแล้วก็น้ำแข็งสายไหมค่ะ
น้องสายรุ้งครับ น้องสายรุ้งอยากรู้ไหมครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อยากรู้ค่ะ
ครับ งั้นน้องหยกกับน้องสายรุ้งก็ต้องขอชิม หน่อยนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
So let me take you on a trip. Let me take you on a ride.
น้องสายรุ้งครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
โอ้โห ร้านนี้เนี่ย อร่อยจนน้องหยกกับน้องสายรุ้งเนี่ยอิ่มเนาะ ครับ แล้วคุณน้าสุดเนี่ยช่วยบอกทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทราบหน่อยครับ
ค่ะ อยู่ตรง ทางเข้าอนามัยอนามัยแหลมชั่นน่ะนะคะอยู่ตรงข้ามกับไม้หมอนรีสอร์ท ค่ะตรงนี้จะเป็นถนนพัฒนาท้องถิ่นค่ะ
อ๋อครับ แล้วน้าสุครับ แล้วสถานที่แห่งนี้เนี่ยรับจัดงานสังสรรค์งานวันเกิดไหมครับ
พร้อมค่ะรับค่ะถ้าเกิดว่าใครมีวันเกิดนะคะมาจัดได้เลยค่ะที่นี่แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ครับและสุดท้ายนี้คุณนัทสุเนี่ยมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะ ผู้คนที่ว่าอยู่บริเวณนี้นะคะหรือว่าอยู่ใกล้ๆนะคะอยู่ในเมืองก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าสาขานี้ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะก็ลองมาชิมรสชาติอาหารแล้วก็เป็น น้ำแข็งใสใหม่ซึ่งเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะที่ที่จะนำเสนอค่ะ
อ๋อครับแล้ววันนี้นะครับรายการสายรุ้งมีเดียนะครับในช่วงพากินนยกน้าสุแล้วก็น้องสายรุ้งก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดีค่ะ